ขุมทรัพย์แอน มิตรชัย ซ่อนเงินล้านไว้ที่อินเดียค่ะ อาณาจักรแอน มิตรชัย ย้อนกลับไปปัจจุบันแอน มิตรชัยอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว เป็นดาวลิเกฝั่งหญิง แต่หยุดเล่นลิเกเป็นหลายปีแล้วล่ะค่ะ เพราะไปดังไกลถึงวงการภาพยนตร์แห่งบอมเบย์ หรือที่เขาเรียกกันว่าบอลิวูด เธอได้สร้างแสดงผลงานภาพยนตร์ประกบคู่กับราจีฟ ซูเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของบอลิวูด นอกจากนั้นยังเพิ่งเปิดตัวผลงานเพลงสากลอัลบั้มภายใต้สังกัด Universal Music ประเทศอินเดียไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ สำหรับสาวแอน มิตรชัย น้องสาวคนสวยของพระเอกลิเกเอ ไชยา มิตรชัย ที่ล่าสุดเธอได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงประเทศอินเดีย และเป็นที่รู้จักมากมาย ซึ่งรับงานตั้งแต่ครั้งของที่นั่น อาจจะทำให้เธอต้องไปอยู่ยาวเพราะงานที่นั่น ละครที่อินเดียแต่ละเรื่องมากถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ตอนกันเลยทีเดียวค่ะ แต่บางคนกลับมองว่าเธอนั้นโกหก มองว่าทำไมแฟนคลับถึงไม่เยอะเหมือนดาราคนอื่น ล่าสุดแอนได้มาเปิดใจถึงเรื่องนี้ในรายการดัง ว่าอยู่ที่บอลิวูดจำนวนตังเยอะมาก แล้วกลับมาเมืองไทยเม็ดตังน้อยกว่า เรารู้สึกยังไง ก็ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าลิเกมันยังเป็นหม้อข้าวหม้อแกงของเรา เราทิ้งไม่ลงหรอก อย่างเราจะเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งเราก็คุยกับผู้จัดการบอกว่าต้องไปอยู่เลยนะ เพราะเล่นเรื่องหนึ่งมันถึง สามถึงสี่ร้อย ตอน คุณต้องเล่นยาวไม่สามารถกลับมาได้ เพราะภาษาเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น เฉยๆแอนบอกว่าการทำงานที่แอนทุ่มเทหรือไปโฟกัส เพราะว่าแอนทุ่มเททำงานที่บอลิวูด เพราะการแข่งขันมันสูง อย่างที่ร้องเพลงเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษแล้วคนมองว่าสำเนียงไม่ดีนั่นเองค่ะ